เบาหวานแม่เป็นมาตั้งแต่อายุสี่สิบตอนนี้อายุเจ็ดสิบลูกรวมได้ก็สามสิบปีแล้วอ่ะครั้งแรกแม่ไม่รู้ตัวเลยลูกตอนนั้นอายุสี่สิบร่างกายมันก็ยังแข็งแรงอยู่ก็ไปห้างมีเข้ามาตรวจเบาหวานฟรีแม่ก็เออลองตรวจของฟรีเนาะ <laughs> ชอบก็เข้าไปตรวจพอไปตรวจเขาบอกโอ้ยคุณคุณพี่เบาหวานคุณพี่น่ะสามร้อย โอ้คุณพี่ต้องไปหาหมอแล้วนะคะเดี๋ยวเนาะโหตกใจจะเป็นลมอยู่ดีๆสามร้อยอ่ะ เครียดมากเลยลูกตื่นเช้ามาก็ ไปหาหมอที่คลินิกเลยเขาก็ตรวจให้เขาก็บอกใช่เบาหวานสามร้อย เขาก็บอกป้าต้องรีบกินยานะมาหาหมอตามนัดนะอย่าให้ขาดนะ เดี๋ยวมันน็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปหาหมอกลับมาก็ ตั้งใจกินยาทีเนี่ยไม่ใช่เท่านี้นะไปทีเป็นหอบๆมากินตลอดเลยสามสิบปีสามสิบปีนี่กินตลอดเลยเนี่ยสามสิบปีกินมาอย่างนี้แหละทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนค่ะผลข้างเคียงนะลูกอันที่หนึ่งเลยพอกินครั้งแรกนี่ไม่ไม่เป็นไรค่ะพอพอได้หลายๆปีเข้ามาเนี่ย พอทานยาหมอเข้าไปเนี่ยกินเข้าไปหน้ามืดเวียนหัวแล้วก็ คลื่นไส้แล้วพอหลังๆมาเมื่อปีสองปีมานี่กินมั่งไม่กินมั่งเพราะว่ามันกินเข้าไปแล้วมันทรมานมากเลย ทรมานแบบเวียนหัวอ้วก ทำงานไม่ได้เลยค่ะจนทุกวันนี้แม่ไม่กินเลยมองหาไอ้ สมุนไพรมากินแทนเนี่ยเพราะว่ามันมันผลข้างเคียงมันเยอะมากเลยมันทรมานจริงๆอ๋อพอดื่มชาทีมิเข้าไปแล้วอันที่หนึ่งเลยเวียนหัวไม่มีแล้วค่ะตอนนี้ไม่เป็นเลยแล้วก็ที่ว่าคลื่นไส้อ่ะ ก็ก็หายไปเลยนะหายไปเลยไม่คลื่นไส้แล้วอีกส่วนหนึ่งอ่ะ มันทำให้เราอ่ะสดชื่นในร่างกายอ่ะ ทานเข้าไปแล้วสดชื่นแบบว่ามีแรงทำอะไรก็กระฉับกระเฉงมันกระปี้กระเป๋าขึ้นมันทำให้เราแบบคิดอยากจะทำรดต้นมงต้นไม้มีความสุขมากเลยกินมาได้ประมาณสัก เกือบเดือนแล้วนะลูกดีขึ้นมากเลยแม่ก็กินมาเยอะนะคะพวกสมุนไพรเนี่ยโอ้โหเพิ่งเคยเห็นนี่นะลูกไม่ขมไม่เฝื่อนไม่มีรสชาติไอ้ที่ว่าที่เราจะต้องเบื่อกินน่ะ มีแต่อยากกินเหมือนกินน้ำเลยลูกมันจะมีกินแบบสบายสบายกินอยากกินเรื่อยๆอ่ะเพราะว่ากินแล้วมันทำให้เราสดชื่นแล้วก็อยากกินเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะก่อนที่จะดื่มนะประมาณเดือนกว่าๆเนี่ยแม่ไปตรวจเบาหวานมาเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบ แต่พ่อแม่ดื่มไปยังไม่ถึงเดือนประมาณยี่สิบกว่าวันเนี่ยแหละ ไปตรวจสามวันที่แล้วเนี่ยเหลือสองร้อยยี่สิบเก้าแม่ภูมิใจมากเลย